EP 2นะคะ ฝั่งนี้ที่เอ็มบอกเมื่อกี้ค่ะ ว่าจะมีพระองค์ใหญ่อะค่ะนี่ค่ะ สวยใช่ไหมคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไม่น่าเชื่อจะขี่รถกันเร็วขนาดนี้ อยู่ใกล้บ้านนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มา วันนี้ได้โอกาส ธรรมชาติอย่างดีอยู่เลยค่ะ ธรรมชาติมาก พระมหากัลยาอะไรนะพระมหากัญจายนะรักษา วาริน อ๋อวราริศ ใช่ค่ะพระองค์ พระท่านชื่อนี้ค่ะ สวยนะคะ สวยมาก เอ็มเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เดินขึ้นไปเมื่อก่อนตั้งแต่เด็กๆค่ะ เดินขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งนี้นะคะ ก็คือฝั่งที่เอ็มให้ดู EP 1ไปเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คืออีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวถ้ายาวกันไปเรื่อยจะเบื่อนะคะ เอ็มก็เลย เอาสัก10 นาทีอะไรดี วันนี้ฝนไม่ตก วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวน่าจะเริ่มเยอะวันนี้เริ่มมากันแล้วค่ะ นักท่องเที่ยว อากาศดีบรรยากาศดีค่ะ เมื่อกี้ว่าจะแช่น้ำเห็นคนเยอะก็เลยไม่ได้แช่ ว่าลืมถอดกุญแจรถอย่าไปถอดกุญแจรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเดิน ฝนอย่าเพิ่งตกนะ เดี๋ยวขอกลับบ้านหน่อย ก่อน มาเดินออกกำลังกายกันสักแป๊บหนึ่ง ที่จริงอยากไลฟ์สดให้ดูด้วยนะคะ อ๋อถ้าเราเดินไปตรงนั้นจะเป็นสะพานสายเดินได้ เดินสะพานสาย นี่ค่ะสะพานสาย นี่คือสะพานสายค่ะ เนาะบรรยากาศยังดีอยู่เลยค่ะ มากๆเลย เอ็มก็ไม่ค่อยได้ออกมาโอ้โหมีลูกเต็มเลย เขาเรียกต้นอะไรแล้วเนาะ โอ้ยลมเย็นมากสบาย อยากไปเดินบนสะพานสายจังเลย <laughs> แต่ไม่เอาดีกว่าคนเดียว เมื่อก่อนนี่สะพานสายนี้น่ากลัวนะ เดี๋ยวนี้เขาทำดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เขาทำดีมากเลย โอ้ยเสียงน้ำ ชื่นใจได้ยินเสียงน้ำนะคะ ธรรมชาติบำบัดจริงๆค่ะ เหลวไหลเลย ไม่สบายนี่เหลวไหลเลย <laughs> พามาดูธรรมชาตินะคะ นี่ น้ำเยอะมากเลยฝนหลังฝนตก โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย คนจังหวัดระนองเองยังตื่นเต้นเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้มาอยู่ใกล้บ้านมาก ห่างครึ่งกิโล วันนี้ได้โอกาส เก็บภาพบรรยากาศไว้เยอะๆเลยค่ะมาเพื่อนๆดูจนเบื่อกันไปเลย เมื่อกี้อีกฝั่งทีนี้อีกฝั่งหนึ่ง โอ้สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้น้ำสวยจริงๆ นี่แหละค่ะ ไปไหนมาไหนคนเดียว เราจะกลับตอนไหนอะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอ็มพาเดินไปเที่ยวเรื่อยๆนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้เดินออกกำลังกายไปในตัวเลยค่ะ เดินลากกันไปเรื่อยๆดูธรรมชาติอันนี้บนเขาบ้าง ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ค่ะ น้ำนี่มาจากไอ้นี้นะคะ หาดส้มแป้นค่ะ หาดส้มแป้นไหลกันตามเขื่อนลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ มันจะมี ลำธารเนี่ยค่ะลำธารมันหาดส้มแป้นค่ะ จะเป็นคลองติดต่อกับหาดส้มแป้นลงมาเรื่อยๆกันนี่ จนมาถึงคลองรักษาวาริน และไปคลองเป็นคลองเทศบาลที่เอ็มเคยถ่ายให้ดูรอบกลางคืนนะคะ อันนั้นคือจะเชื่อมต่อจากตรงนี้ไปหมดเลยนะคะ จะเชื่อมต่อกันไปหมดเลย ที่จะเห็นเอ็มถ่ายช่วงกลางคืนนะคะเนี่ยหาน้ำไปจากตรงนี้ แล้วน้ำจากบ่อน้ำร้อนก็มาจากหาดส้มแป้นค่ะหาดส้มแป้น สุดยอดค่ะบรรยากาศดี เนี่ยของดีบ้านตัวเองเนาะดูดิไม่ค่อยได้ออกมา แต่ฝนอย่าเพิ่งตกนะ แต่ก็อย่าเพิ่งร้อนไปกว่านี้นะ ขออากาศแบบนี้ตลอดนะกำลังดีเลยค่ะ ยังไงคะเพื่อนๆ ชอบกันไหมคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ เอ็มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เอ็มหน่อยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะ บรรยากาศดีโอ้ยแดดเริ่มร้อน ไม่ได้เอาหมวกมาค่ะลืมเอาหมวก วันนี้เสาร์อาทิตย์ลูกค้าน่าจะเยอะค่ะแขกน่าจะเยอะ ไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ย เป็นอะไรที่แบบสบายใจนะคะ เราไม่ต้องรอใคร แต่ก็มีหลายหลายคนก็สนุกค่ะ แต่บางเวลาเราก็อยากอยู่คนเดียวเนาะ บางเวลาเราก็อยากอยู่คนเดียว ด้านนู้นก็ ที่เขานอนกันค่ะนอน รักษาสุขภาพกันค่ะเข็ดเมื่อยปวดหลังเรามานอนที่ร้านนี้หายนะคะ หาย ความสุข ไม่ต้องไปหาในที่ไหนไกลเนาะ มันอยู่รอบตัวเราไปตรงไหนให้เรามีความสุขเราก็จะมีความสุขนะคะ มองโลกในแง่ดีคิดบวกค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะออกมาดี ไม่ต้องอยากมีอยากเด่นอยากดังอยากรวยอยากอะไรเหมือนคนอื่นนะเอาเท่าที่เราได้เราได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น ขอให้สุขภาพดีจิตใจเราดีเนาะทุกอย่างเราก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ นี่ธรรมชาติค่ะธรรมชาติบำบัด